สวัสดีค่ะ ลูกค้าห้างทองหวังอยากมีทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะมาพบกันอีกแล้วนะคะ ก่อนที่จะไปชมนะคะกระเป๋านะคะสวยๆแบบนี้นะคะ ฝากลูกค้านะคะ กดติดตามช่อง YouTube ห้างทองหวังอยากมีไว้ด้วยนะคะ วันนี้นะคะลูกค้ากระเป๋า3แบบนะคะ ก็คือไม่ใช่3แบบค่ะ ขออภัย3ขนาดเนาะจะมีขนาดที่1นะคะ ขนาดที่2แล้วก็ขนาดจิ๋วนะคะ ขนาดจิ๋วใบนี้จะเป็นจี้นะคะ ลูกค้ามี3ขนาดนะคะนะคะ
ใบแรก
ใบนี้นะคะ ลูกค้าเคยอัดไปแล้วเนาะรอบก่อนนะคะ ก็คือน้ำหนักอยู่ที่ 228.02 กรัมนะคะ ลูกค้าใบใหญ่ๆใส่ ใบนี้ค่ะสะพายได้นะคะ ใส่ของได้เลยแหละ ใส่ลิปใส่เงินใส่ได้ทุกอย่างนะคะ แป้งพงแป้งพับได้หมดนะจ๊ะ ใบนี้สวยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวให้น้องๆพนักงานนะคะสะพายให้ดูค่ะ ใบนี้นะคะ ลูกค้าเวลาสะพายก็จะประมาณนี้นะคะ น้องพนักงานสะพายให้ดู ขนาดกำลังน่ารักเลยนะคะ ลูกค้าสะพายแล้วสวยสุดๆเลยค่ะ ใบนี้นะคะ น้ำหนักอยู่ที่ 121.6 กรัมนะคะ ลูกค้า ต่อมาใบนี้นะคะ ใบนี้นะคะจะเป็นขนาดเล็กนะคะ ขนาดเล็กประมาณนี้ค่ะ นี่เลยจ้า อันนี้ก็จะใส่แบบว่าของน่ารักกระจุกกระจิกได้นะคะ ใส่แบงค์นะคะได้ แต่ว่าจะเป็นพับหลายๆชั้นนะคะ ใส่ลิปได้สักประมาณ1แท่งนะคะ ลูกค้า ใบเล็กๆน่ารักมากค่ะ ใบนี้ ด้านล่างก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านข้างค่ะ เดี๋ยวให้น้องพนักงานนะคะสะพายให้ดูค่ะ ใบนี้นะคะ ลูกค้าเวลาสะพายก็จะประมาณนี้นะคะอันนี้น้องเขาสะพายให้นะคะ ตัวสายก็จะเป็นแบบนี้นะคะสะพายแล้วสวยมากๆค่ะ น้องหมุนด้วยค่ะ นี่เลยค่ะ ขนาดกำลังน่ารักนะคะ ส่วนใบนี้นะคะจะเป็นจี้แบบนี้ค่ะ น้ำหนัก1บาทนะคะ ลูกค้าใส่สวยๆแบบนี้นะคะ ใส่กับสร้อยคอนะคะ น้องพนักงานใส่น่ารักมากๆค่ะ ส่วนสร้อยคอนะคะ ลูกค้าจะเป็นน้ำหนัก2บาทนะคะ จี้1บาทรวมเส้นนี้นะคะ ก็จะเป็นน้ำหนัก3บาทนะคะ น้องใส่สวยมากๆค่ะ อันนี้นะคะลูกค้าจะเป็นการสะพายเทียมให้ดูนะคะ ทั้ง3แบบเลยเนาะ อันนี้นะคะแบบที่3นะคะจะเป็นจี้น่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ส่วน ใบนี้นะคะจะเป็นใบแรกนะคะ แล้วก็จะเป็นใบที่2ค่ะ เวลาสะพายนะคะ ก็จะอันนี้ก็จะเล็กนิดนึงนะคะ ลูกค้า อันนี้ก็จะใหญ่นิดนึงนะคะ อันนี้ก็จะเล็กนิดนึงนะ สะพายแล้วน่ารักมากๆค่ะ น้องหมุนนะคะ นี่เลยค่ะ สวยงามมากๆค่ หากลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจใบเล็กนะคะ หรือว่าใบใหญ่นะคะ ก็สามารถ ทักไลน์เข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ หรือว่าใครอยากได้จี้แบบนี้นะคะ ก็สามารถทักไลน์มาได้เหมือนกันนะคะ อยากจะได้สร้อยคอพร้อมจี้สวยๆแบบนี้ก็ได้นะคะ ลูกค้าทางร้านห้างทองหวังอยากมีจัดให้ลูกค้าได้หมดนะคะ เพียงแค่สั่งมาเราจัดให้นะคะ ลูกค้าคลิปนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ